เพราะว่าตอนนี้ฟ้าปลอมเยอะแยะเลย บางคนก็ยอมรับว่าเป็น บอระเพ็ด โครงการส่งฟ้าถึงบ้านเนี่ย เป็นโครงการที่ คือฟ้าตอนนี้มันแพง แล้วมีการปลอม นะ ปลอมเยอะมากของเราก็ถูกปลอมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ป้าก็ไปแจ้งความแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฟ้าปลอมเยอะแยะเลย แล้วที่เขาจับกันมันก็ไม่ใช่ฟ้า ถ้าปลอมทะเบียนได้ข้างในทำไมจะปลอมไม่ได้ใช่ไหม แต่อันนี้มันคือสงคราม ถ้าเราสังเกตจริงๆอ่ะ มันเป็นสงคราม เป็นสงครามโลกด้วยนะแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะ คือเป็นสงครามที่เขาชิงกันขายวัคซีน แย่งกันขายวัคซีนนะ มหาอำนาจคนที่ผลิตวัคซีนมาก็มหาอำนาจนั้นนะ ในเหตุการณ์โควิดเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่ มันต้องล็อกดาวน์ไง นะแล้วก็ที่สันติอโศกเนี่ยที่บริษัทพลังบุญเนี่ย เขา ก็ล็อกดาวน์เหมือนกัน แต่นี้ปิดร้านมันไม่ปิดเปล่าคือเขาปิดออนไลน์ด้วยนะ คนก็เลยเทมาที่ไลน์ป้านะ เขาก็มาสั่งแต่ฟ้าทะลายโจรเยอะไปหมดเลย ลูกค้าเข้ามาซื้อฟ้าทะลายโจรเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยเยอะมาก คือตอนนั้นเนี่ยเรายังนึกไม่ออกไงว่าจะทำยังไงดี เริ่มต้นเลยที่ป้ารับออเดอร์มาเนี่ยนะ เขาสั่งที10 โหล ตอนนั้นก็ยังจัดให้นะ ยังพอมีตอนนั้นนะ ตอนหลังเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่า มีบางรายเนี่ย เขาซื้อไปขายนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยขายยังไงว่าขายแพงขนาดไหนก็ไม่รู้นะเพราะตอนนี้มันยังกระทองอะ วิ่งหากัน แบบเป็นของหายากเลยแหละนะ วิภาเขาก็หัวดีเขาก็ บอกว่าเอางี้คือ เปิดไลน์อีกไลน์หนึ่งเลยแยกออกมาต่างหากนะมีแค่ไหนก็ให้เขาแค่นั้นนะ1 ลาย 1 ซอง คือเดิมเนี่ยมันเป็นขวดไงแต่นี้ขวดนี่มันทำไม่ทัน ซึ่งมันเสียเวลามากแล้วมันก็แพงด้วยนะ ก็เลยคิดที่เป็นถุงนะถุงละ300 เม็ด เพื่อที่จะให้สะดวกต่อครอบครัวหนึ่งนะ คือเราทำแบบนี้เพราะว่าพลังบุญปิดเนี่ยแล้วเขาไม่มีที่พึ่ง เขาก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะ เราจริงๆเราไม่อยากขายหรอก เราเริ่มดีเดย์วันที่1สิงหา รุ่นละ250คน คนหนึ่งได้แพ็คเดียว นะ สองรุ่นก็คือรุ่น A กับรุ่น B วันนี้จะเป็นรุ่น C วันนี้ก็จะ300คนนะ แล้วก็มีเป้าว่าเราจะทำทุกวันพุธไปเรื่อยๆจนกว่ายาเราจะหมดนะ ตอนนี้ยามันขึ้นราคามาเท่าตัวนะ เดิมวัตถุดิบของเราเนี่ยเราซื้อในราคา100กว่าบาทเองไม่แพงหรอกนะวัตถุดิบแห้งเนี่ย ไปบดเบิดอะไรก็ประมาณสัก200บาทแต่ตอนนี้ไม่ได้ละนะตอนนี้มันขึ้นมาถึง300บาท นะบดเบิดอะไรเสร็จก็ประมาณ400อ่ะนะ ก็แพงขึ้นอ่ะแต่เราก็ยังพอได้อยู่นะ พอที่จะ ไม่ขาดทุนนะก็
เรายังขายราคาเดิม
ยังขายราคาเดิมเราไม่ขึ้นราคาก็มีคนเสนอว่าควรจะขึ้นราคาเขาอะไรเงี้ยเราไม่เอาเราไม่ขึ้น เรามีความแปลกจากที่อื่นจากสังคมอื่นนะ ตรงที่ว่า หน่วยงานเราเนี่ยเป็นหน่วยงานทำไมเพื่อสังคมนะ เพราะว่า หลักคำสอนของพระท่านเนี่ยเป็นหลักคำสอนของพุทธ พุทธเนี่ยไม่ได้สอนให้ อยู่แบบ ยังไงอะอยู่แบบไม่สังคมกับใครอะไม่ใช่นะ เพราะท่านก็สอนให้เราเนี่ย พึ่งตัวเองให้ได้ก่อนนะ เมื่อพึ่งตัวเองได้ เราก็จะมีส่วนเหลือ นะ และส่วนที่เราเหลือเนี่ยเราจะเจือจานให้กับคนอื่นนะแต่ที่สำคัญคือเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าพึ่งตัวเองไม่ได้นี่ก็ช่วยคนอื่นไม่ได้หรอก